มีนาเมษาไปกลับบ้านแล้วสิไป
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนสมัคร Google Mail หรือ Gmail กันนะครับ ขั้นแรกเข้าเว็บเบราว์เซอร์ครับ และพิมพ์ตรงนี้ว่า gmail.com แบบนี้ครับ แล้วกด Enter ไป ก็จะมาพบกับหน้านี้ครับ แล้วจะมีปุ่ม ถ้าเป็นภาษาไทยมันจะเขียนว่าสร้างบัญชีครับ คลิกไปหนึ่งครั้งครับ เลือกเป็นสำหรับตัวเองครับ จากนั้นกรอกข้อมูลที่ตามที่ปรากฏนะครับ อย่างเช่นชื่อ สนามสกุลไพริน ชื่อผู้ใช้ ตรงนี้ให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อาจจะเป็นชื่อของเราเองก็ได้ส dot จากนั้นกำหนดรหัสผ่านครับ โดยจะประกอบไปด้วยตัวอักษร ตัวเลข แล้วก็สัญลักษณ์ผสมกันนะครับ ให้รวมกันให้ได้ 8 ตัวนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่ารหัสผ่านของเราตรงกันไหมกดตรงนี้เพื่อแสดงรหัสผ่านดูได้ครับ จากนั้นกดถัดไปครับ จากนั้นเรากรอกเบอร์โทรลงไปครับ หรือถ้าใครมีอีเมลสำรองก็ใส่อีเมลสำรองลงไปได้ครับ สมมติผมกรอกอีเมลสำรอง เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับ ปีเกิดนี้เป็นปีคริสตศักราชนะครับ แล้วก็เลือกเพศครับ จากนั้นกดถัดไป เลื่อนลงมากดยอมรับครับ เสร็จแล้วครับ การสร้าง Gmail เราก็จะได้อีเมลมาใช้งานแล้วครับ